นะครับ ไปถึงไหนกะ เหตุงานเหตุการณ์กะประสบแต่ความสำเร็จ ก็เลยคือทอดญาติพี่น้องคือถอดผู้ตายเสียดายผู้อยู่นะครับเสียดายผู้อัน คือถอดผู้ไปแล้วว่ามื้อนี้ก็เลยว่าจะเฮ็ดบุญ เฮ็ดกุศล และรำลึกนึกถึงนะครับ ว่าสิผู้ไหว้ชนก็ดี ผู้เป็นญาติพี่น้องผู้เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย พ่อแม่พี่น้องผู้คนนะครับที่ได้ล้มหายตายจากกันว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ เอาที่เฮ็ดบุญ ทำบุญทำทานหาผู้ล้มหายตายจากนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนคุณหรือว่าบูชาคุณหรือเขาเป็นญาติพี่น้อง เห็นแล้วก็นั่งสิก่อน ต่อไปสิผ้ากล่าวคำถวายภัตตาหารนะครับถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ เริ่มต้นประนมมือขึ้นครับ กล่าวคำนอบน้อมว่านะโมตัสสะพร้อมกันสามจบเด้อ หันทะมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพะคณมะการังกะโลมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พนมมือไว้นะครับเด้อ เราว่าตามนะครับถวายบูชาพระพุทธนะครับอิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนาง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ สาธุครับปล่อยไปออก นะครับบาทที่จับของถวายสังฆทานนะครับคือถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ พอเข้ากับจับผ้าสินะครับนะยืนเลยกับไปจับ ว่าตามนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ได้โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ